สวัสดีครับมื้อนี้กะมาพ้อกันอีกคือเก่า มื้อนี้แม่มะลิสิ ยำหมูยอ ยำหมูยอ หมูยอนะครับ ยำหมูยอ แซ่บๆเมนู กับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้ นะครับ ก่อนอื่นเราก็ หั่น หมูยอก่อน หั่นหมูยอ หมูยอ สอขอนแก่นบ่
ไม่ใช่
เหรอ
อะไรดีๆเนี่ย
รสหมูดี
เออ
นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาหั่นหมูยอก่อนนะ เอากลับมา
เดี๋ยว หั่นอีกก่อน
ตำเครื่องยำครับกับอันนี้ก็มีพริก รากผักชี แล้วก็ หอมแดง เตรียมผักไว้ ถั่วใส่ถั่วด้วยนะครับ ใส่แครอทจักหน่อยนึง สีสันหน้าตา น่ารับทาน ยำสไตล์ กินเองครับไม่ต้องไปพิถีพิถันมัน แล้วก็มาตำพริกก่อน ใส่ผงนัวลงไป ยังตำง่าย อันนี้เขาใส่ตำเอาเลยเนาะ
อืม
บ่ต้องใส่ข้นครับใส่ตำเอาเลย
อืม ตามมาบ่
ตำเอาอร่อยกว่า ไม่ต้องคนหรอก ตำโซเลโซเลในนี่แหละ ตำไม่ต้องแหลกหลายหรอก
ไม่ตีเช็ดนะ ไปลวกกัน
เดี๋ยวนี้ไปลวกก่อนนะครับ เอาไปลวก น้ำกระเดือดแล้ว
อุ้ย
อะไร
ไฟดับเลย
พอแล้ว ไปลวกเลย
มันจะไม่ลวกเส้นด้วยนะ
อ๋อลวกเส้นด้วยเหรอ
เส้น
ลวกเส้นก่อนครับ วุ้นเส้น วุ้นเส้น เห็นเส้นขาวๆสวยๆแล้วมันแช่น้ำเย็นไว้ นี่หมูยอก็ลวกลงไป หมูยอนี่มันสุกแล้วครับเราลวกเอาความร้อนเฉยๆให้มันนุ่มเฉยๆ
ลวกให้ร้อนให้มันนุ่มไม่เฉยนะ
ไป เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูยำดู เรียบร้อย อันนี้บ่คนนะครับสิตำเอาเลย ยั่วๆเอาบ่แม่นตำ ยั่วๆ กระเทียมดอง ใส่ลงไป เราจะยั่วเอานะครับ ใส่บักนาว มักเปรี้ยวก็ใส่หลายครับบักนาว
หน้าแพง
บักนาวมันแพงหน้านี่ครับ บีบเอาแต่น้ำเด้อครับบ่แม่นเอา เปียกมันลงไปนำยำนี่ บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อ ใส่น้ำปลาลงไป
ส่วนนี้เป็น
ซอสปรุงรสนิดนึง บ่ใส่ก็ได้
ความหอม แต่น้ำปลาซื้อสิเข้ม
ใส่น้ำตาล ชูรส เมื่อกี้เราใส่ชูรสไปแล้วเราใส่อีก ใส่น้ำกระเทียมดองครับ ประมาณช้อนหนึ่ง ยั่วเข้ากันก่อน นี่ เทลงไป หมูยอ กับวุ้นเส้นครับ ยั่วครับ ยั่วให้เข้ากันสีสันหน้าตาสิออกมา น่ารับประทาน
ถูกไหม
มันอาจสิล้นแหน่เพราะว่าครกน้อย สิคนเอาก็ได้นะครับลางคนบ่ถนัดตำอันนี้เราให้มันเข้าเนื้อสุดยอด
ชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่งก่อน เป็นไง
น้ำปลา
ใส่น้ำปลานิดนึง นัวๆน้ำลายแตกแล้ว ใส่วุ้นเส้นน้ำ
เข้ม ถึงรสชาติของ
น้ำตาลนิดนึง
ไปซื้อเขากินมันไม่อร่อยนะของเขา
ไปซื้อก็บ่คือเฮ็ดกินหรอกครับ เรียบบล็อก อื้อหืออลังการ อลังการงานสร้าง ครับ ไปกินง่ายๆสไตล์แม่มะลินะครับ
อร่อย
ยำหมูยอ
ใส่วุ้นเส้น
ใส่วุ้นเส้นนะครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิคนบ้าน ฝากกด Subscribe แน่เด้อครับเป็นกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆให้เมืองครับขอบคุณครับ